เฮ้สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนพอกับบักหลาบาสิบดลมื้อนี้อยู่บ้านหลังไม้นะครับ เขามาอย่างเอ้ยวัดเพิ่งไปช้อปปิ้งต้นไม้มานะครับ อันนี้นะครับบรรยากาศเดี๋ยวให้ดู โอ้ยรถประท่านล่างพี่น้อง อันนี้หน้าบ้านนะครับ นี่นะพี่น้อง ก็ยังอยู่กับครูจุกกับน้องเบสเหมือนเดิม
เพิ่งตื่นค่ะ
เพราะว่าไปช้อปปิ้งต้นไม้มานำกัน
ไปช้อปปิ้งต้นไม้มาเหนื่อยมากเลย
ก็จะสรรหามาได้
สวัสดีนะจ๊ะ
อันนี้ก็กำลังให้พี่ ทีมงาน กด จะเปลี่ยนใหม่ต้นไม้ฝั่งโน้นก็จะยกออกเลยจะไปไว้หน้าเลย เพราะว่าต้น ตำแหน่งบ่ได้แล้วก็ ไม่ถูกจริตกับเรา <laughs> ต้นแคก็นั่นอยู่แต่ว่าไม่แน่หรอกอาจจะ
เป็นดอก
ย้ายให้มันเป็นมุมที่มันดีก็เก่า หรือจะปลูกชิดติดกันไปเลยกับต้นนี้ บ่ได้
แต่มันต้นใหญ่เด้
ต้องหาตำแหน่งใหม่เนาะ
ใหญ่เยอะ
เดี๋ยวหาตำแหน่งใหม่เดี๋ยวให้พี่เพิ่น ส่วนตอนนี้เรากระดิ่ง นาง มุมนี้ก็จะเป็นกระดิ่งนางฟ้า
กระดิ่งนางฟ้า อันนี้มาแล้วค่ะ
อันนี้มาแล้วนะคะ
อันนี้ขุดมาสดๆเลย แล้วก็จะไปลงโน่น เอามาลงแบบบึ้มใหญ่เลยพี่น้องเธอเดียว
เอา ไอ้ลุงนี่ขุดอะไร ต้นอะไร
เหลืองวิริยาธร
เหลืองพิทยาพรเหรอ ทำไมไม่ปลูกแทนต้นแคเลยล่ะ
แทนเอาไว้มุมนั้น
มันไอ้นั่นนะลุงมัน
ไม่สวย
เข้ามาลึกเกิน อย่าเอาออก
อยากให้ที่บ้านโล่งๆเอาไว้ แบบลาดเห็นอะไรเงี้ย
ออกสิ เอามาสายพานมานี่สายพานมา
เราปลูกต่อได้นะคะ
ได้โอเค
อันนี้เราปลูกต่อได้เลย
พูดต่อได้
นี่
ล้างต่อเลย
มันหนาดีเช
กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีล่วงหน้านะครับ ที่จะสมทบทุนช่วยค่าต้นไม้ <laughs> หยอกพี่น้องอันนี้เอามาได้สองต้นต้นอยู่บ้านครับเริ่มเดี๋ยวเอามาวางไว้ก่อนเฉยๆซ้ำแบบมีรถกระบะรถยังเขาก็เอามา ลง อันนี้เขาเรียกว่า เหลืองอะไรนะครู
วิริยาธร
ตอนนี้ช็อปมาทั้งหมด6ต้น มีต้นเสด็จแดงก็คือสีแดงๆนะครับ แล้วก็เหลืองปรียาธรก็คือดอกสีเหลือง มีต้นน้ำเต้าแล้วก็กระดิ่งนางฟ้า
มาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น เหลืองศิวดล
เหลืองศิวดล
เรื่องเลย
เหลืองศิวดล
อุนจิ
แล้วก็ต้นน้ำเต้า
น้ำเต้า คิดว่าน่าจะเพิ่มน้ำเต้าอีกสักสองอยู่หรอกเลย ดูท่าดูส้มหน่อยสิแบบ นี่นะพี่น้อง
อืมเอาไว้หั่น
เอาฝั่งนี้เนาะ
เอียงต้นเอียง
น้ำเต้า มันสิไปล้างเงี้ยเกิด
แต่ว่า
โชคดีเขาจัง
เออ
เก็บทางนี้ได้
แต่ปลูกขึ้นไปนะ คนมันสิไปทางนี้บ่ได้บ่แม่นบ่เป็นหยังแต่ว่าน้ำมันได้แดดแบบ
ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
มันเป็นเทปไม่ยาก
ได้ก็ยาก
แต่มันไม่ออกมา กระดิ่งนางฟ้าลงมาแล้วค่ะ
เตือนแต่ละชื่อเนาะว่างๆเรามาชนแก้วกันนะครับ แสดง
มาแล้ว
ต้นนี้เอาไว้ใส่
ไปที่มือนี่
โอ้เหมาะ
อันนี้สวนอยู่ที่พยัคฆ์ ที่สวนอะไรนะครับ
ดาวันพันไม้อำเภอพยัคฆ์
อะไรนะ ฟ้าลัดดาวัน
ร้านรัตดาวันพันไม้ พันไม้
ลัดดาวันพันไม้อยู่ที่ อำเภอพยัคฆ์พี่น้องผู้ใดสนใจต้นไม้ถูกและสวย นะครับและรับผิดชอบแบบทุกกรณีเคลมทุกกรณีถ้าต้นไม้ตาย นะครับ
เคลม ประกันภัยชั้นหนึ่งวิริยะประกันภัย
เดี๋ยวป้าก็แถมสักต้นป้าเข้าใจดีมาก
และเครม
นะครับ
อย่างนี้ใช่ไหม
อันนี้ต้นอะไรนะป้า
เดี๋ยวเอออย่างนี้ดีไหมหรือเอาอย่างนี้เดี๋ยวตามความคิดเห็น
ใช่ เอาหันยังไงที่มันไม่ชน
เออหรือเอาอย่างนี้
ไม่อันนี้
เอาอย่างนี้
เอาอัน
มันเข้า
ดีเนาะ
กลางออกเออ
เอออย่างนี้เนาะ
อันนี้มันเข้า
เออ
เดี๋ยวหันออกมาอย่างนี้
เอาอันนี้มันชี้เอาอันนี้มันชี้ออกข้างนอก
นี
จ้ะ
่
โอ้เอออันนี้
ให้อันนี้ออกมาหน้าบ้าน
มันจะบังนี่ไหม
จ้ะ
ไม่บังครับไม่เป็นไร
ไม่บังเนาะ ตุ๊อย่างนี้นะนี่เท่าแก่จับไว้อย่างนี้เนี่ย
ใช่ ให้อันนั้นโน้มไปข้างหน้า
แต่ง
เออหมุนดูตำแหน่งได้ โอเค
แต่งมันลงปุ๊บไปเลย
ผู้ใดสนใจติดต่อวัดได้โดยตรงเลยก็ได้ครับพี่น้องถ้าอยู่ไหนเอ่ยพี่น้องอยู่ว่าปีอยู่พยัคฆ์ อยู่ร้อยเอ็ดอยู่อะไรเงี้ย
ปลูกทั่วไทยค่ะ
ปลูกทั่วไทยครับ พี่เขาไม่ใช่คนอีสาน
ไปทั่วไทยค่ะ คนของทุกที่
ต้นน้ำเต้าก็สวยพี่น้องต้นน้ำเต้าก็สวยแล้วต้นไม้ใหญ่ทรงสวยมากต้องไปดูมาดูเองที่ร้านนะครับ ซึ่ง ลองปลูกก่อนคิดว่าน่าจะหมดอีกเยอะ <laughs> เอาแบบเอามาลงเมนหลักก่อนว่าประมาณนี้เฉยๆวันเดียวโตพี่น้องแล้ว
ปลูกวันเดียวโตค่ะ ไม่ต้องรอจนแก่
ถูกด้วย
วันเดียวโตค่ะปลูกทั่วไทยไปไหนได้ทุกที่
เฒ่า อันนี้ก็
ตัวเล็กกินโค้ก
กินโค้กลูก
นี่โค้กครับ
มันทำเอาเองเลยค่ะเร็ว
เจ๊เลี้ยงโค้กไปเลยเลยฝากสุดยอด
เอาเลยเร็ว น้ำแข็ง
ไม่ต้องเกรงใจลูกบ้านลูกค้า
เอาเลย
แต่ ทำเอาเองเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
แก้วว่างเอาเลยลูก
เชิญเลยลูก
แก้วไหนก็ได้ เอาเลย ขอบคุณเจเบียที่ปวดแขน มาแล้วพี่น้อง อันนี้เขาลงเขาบ่ต้องเอาอันนี้ออกแม่นบ่ครับ
ยังไม่ได้ปาดอยู่
บ่ อันผมบ่เคยเล่นไม้ขุดไม้ใหญ่จักเทื่อ
เนี่ย ลงเลยป๋าลงเลย
นั่นละโอ้สวยจัด
พอดีเป๊ะเลย
สวยสวย
สวยเลยป๋านี่มุมนี้ได้เลย
สวยจริงเลยไม่ต้องทำอะไรเลยสวยมาก โอ้เหมาะเหมาะเหมาะ
มาโอเค ได้ตำแหน่งดีมาก อันนี้ต้นอะไรครับ
กระดิ่งนางฟ้า
ตัวนี้ต้นจวง
อันนี้กระดิ่งนางฟ้า
อันนี้ต้นจวงจันทร์
อันนี้จวงนางอะไรนี่เขานางฟ้าแล้วนี่
นางสวรรค์
เออ
กวักมรกต
โอ้ย
อันนี้กวักมรกตค่ะ
เขียวไหม
เขียวไปน้ำกันหมด
เขียว เขียวไปทำกันละ
เขียวมาก
ต้นเขียวก็ต้นตีนเป็ดนะคะ
กวักมรกตจ้า
คิวก็ต้นติดเป็ดครับดอกอันนี้
ต้นเทียนเสาะหามือนี่คือต้นจวงนะคะ มันบ่มีเนาะเออแล้วพี่แล้วมันมีไหมต้นจวงจันทร์มันมีจริงไหมคะ มีไหม
ไม่รู้
ต้นจวงที่นางอ้วผูกคอตายไหม
ถามป่ารู้หมดเลย
เนาะ
จริงจริง
มันเป็นไม้ในตำนาน
จริงจริงๆอ่ะผมตั้งใจจะเอาต้นมั่งคั่งมั่งมีอ่ะมาลงแต่ทีนี้มันทรงไม่ได้ไหม
หรือว่ามันเป็นไม้ในตำนาน
เนาะมันทรงบ่งาม
มั่งมีมันมีแต่ใหญ่
มันมีแต่ทรงบ่งามก็เลยมาลงตัวที่น้องอะไรแดงๆนะ
เสม็ดแดง
เสม็ดแดง
สมิ
ถ้าไปคู่กับพ่อกับแม่ต้องบอกว่าต้นผักเม็ก
อ๋อต้นหมากเมก
ต้นผักเมก
ผักเม็ก
ทั้งเม็ด
ผักเม็กที่เขามากินกับลาบกับก้อย
เรากินได้ใช่ไหม
ก็กินกับลาบเลยต้นผักเมกแหม
ก็กินกับลาบกับก้อยไหม
เออเลิศ
ปกติบ้านเขามันสิพอแตะผักเมกหน่อยแหมอันนี้มันต้นใหญ่
เออพอดีล่ะคันนั้นก็ เออคันนั้นก็กินเลยพี่น้อง
เมื่อขึ้นเฮียนใหม่เขาก็เอากินกับลาบงัวเลย
กินกับลาบ <laughs>
แม่
อืม
โอ้ถ้าเกิดพ่อแม่เขาจะเรียกต้นผักเม็ก
เจ้าของบ้าน เออเจ้าของบ้านมาเจ้าของสวนทั้งใจดีทั้งสวยนะครับ
เจ้าของสวนสวยมาก
กระดิ่งนางฟ้าดอกสวยมากพี่น้อง
ไปดูดอกนะ
ดอกสวยจริง เดี๋ยวจะปลูกชนกันกับต้นแคเลยไม่สวยต้องย้ายตำแหน่ง ต้องย้ายต้นแคออก
เอาไว้นี่ดีพอดีเลย
หมายถึงดอกเหลืองๆไหม
แม่ คันมันนั่นดีนะคะเขาก็ต้องตัดงานออกก็ได้
เออปล่อยมันบ่เป็นหยังดอก
คันบ่คันมันมีอันนี้
ได้มุมอยู่
มันใหญ่มากโอ้ไม่มีหน่อยนึงก็ได้เห็นดอกห้อยโชว์
ใช่
ไม่
ดอกโคดอกมันสวยมาก
เออถ้าจัดสวนแล้ว
เนี่ย เว ลาระยะนี่คือเรายืนเบิ่งดอกนี่คือจบเลย
เออ บ่คันอันจัดสวนเขาก็งั้นเดินไฟสนามมันก็ส่องไฟขึ้นหมอกมันก็จะสวย
แม่น อ๋อเวลาเราปลูกเราไม่ต้องถมเหนือดินเขา
ไม่ต้องไปถมถึงโคนต้น
เออพี่น้องเทคนิคเด้อแต่ว่าปลูกต้นไม้วัดก็บ่รู้เดะ
เราบ่ต้องฟ้าวไปใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นมันค่ะ
มีแต่แบบถมท่วม
ปุ๋ยกับฝุ่นนี่มันคือมันฆ่า
ท่วมแล้วมันหายใจไม่ออก
ต้นไม้เดะแม่นบ่ ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยนี่อย่าเพิ่งใส่นะคะ
ครับผม
อย่าไปรีบให้มันงามมันการจะตาย
อืมพี่น้องฟังไว้เทคนิคเด้อนะครับ
ปุ๋ยแบบขี้วัวขี้ควายอะใส่เยอะมันเค็ม
อันนี้ก็คือสวยทันตาเลยนะ
อืมอันนี้ก็สวยทันตาเลยมุม
เป็นสีอะไร
<chuckles> อันนี้ได้มุมที่แบบ ได้แล้วพี่น้อง <clears throat> อันนี้ไว้มุมหน้าบ้าน <chuckles> นี่ฝั่งนี้พี่น้อง
แต่มันก็เอาไว้นี่เลยก็ได้เด้อเรา
ฮะ ก็ยังว่าเดี๋ยวลองปลูกเบิ่งก่อน
เดี๋ยวเอาอันนั้นใส่เป็นนี้เบิ่งเพราะว่ามันขึ้นมันก็สิเป็น
เพราะต้นนี้มันติดแล้วมันงามแล้ว
เออ
บ่แน่ดอกอะแต่ว่าต้นนั้นน่ะย้ายแท้ๆ
เออ
โอ้แบก
เอาออกอย่างเดียว
ไปแบกเหรอ
ว่าดีมันหล่อนติดบ่ราคาน่ะบ่แม่นหล่อนตายแล้วติ
ย้านอยู่
นักคือว่าแบกผู้เดียวบ่นี่
<chuckles> สู้ๆเด้อครับเด้อเป็นกำลังใจให้ เฮ็ดนำบ่ได้ <chuckles>
ไม่รู้เลยถามลูกค้าเหรอ บอกการบอกแบบ
อันไหนก่อครับ สวยจริง อันนี้เรา
หมุนเอาก็มีแต่สองคนหรอก
แม่นเราหมุนมาทางพี้ แม่นครับ
ไม่ได้
แม่นหมุนออกอีก หนักบ่อ้าย อึบ
น้ำเต้าไว้ใส่กว่าบาท
น้ำเต้าฝั่งพุ้น นั่นขุดอยู่นั่น
นี่นะครับ
แม่น เออ ตำแหน่งจั่งซี้ล่ะสวยแล้วครับ
ไกลเลย
ฮะ
ต้นหยัง
เดี๋ยวข้อยอยากได้ต้นอันนั้นมาลงอยู่
หาอีกจักต้นมาลงมันพอดี
แม่น มันมีอีกต้นหนึ่งอยู่
แม่นบ่
แม่นบ่วะ แม่น
หมดแล้วบ่แม่นเตี้ย
บ่ทันเบิด
หนึ่ง อันนี้ต้นใหญ่แม่นบ่
หรือจะย้าย
ต้นใหญ่วางใส่เนี่ย
ต้นใหญ่ลงกลาง
ต้นใหญ่ลงนี่
ต้นใหญ่ลงนี่ ต้นดอกเหลืองลงนั่น ต้นน้ำเต้าลงนี่ เบิดไปนี่บัดนี้ มันยังอีกต้นหนึ่งบ่แม่นติ
หมดแล้ว อันนั้นต้นนี้อะ
มันเหลืออีกต้นหนึ่ง อันนี้ต้นน้ำเต้า
เออ เพราะว่ายามคันมันแผ่ไปมันก็สิบ่ได้ไปลั่นแดนเขาเจ้าเขาเนี่ย
นี่มันต้องมีอีกต้นหนึ่งอยู่นี่ อันนี้อยากได้บักหมากแดงที่มันต้นบ่ใหญ่ นี่ตอนแรกข้อยว่าสิเอาเข้ามุมนี่ แต่ว่ามุมนั้นก็สวยแหละ
มันนี่แหละ มันก็ เฮาต้นไม้ใหญ่ไว้นี่นะ มันเข้าไป
แม่น อุ้ย ได้น้ำเต้าลงนี่อีกต้นหนึ่งพอดีเนาะ น้ำเต้าลงนี่อีกจุดหนึ่งก็สิสวย
แม่น พูดเหรอ ใช่ว่าน้ำเต้า
ก็หมายถึงเอาอีกต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งแบบหานุ่มๆไปใส่กันนะครับ ผมว่าจะสวย
แม่นต้น เพราะว่าดอกน้ำเต้ามันก็งาม
เออ
เพราะว่ามันต้นน้ำเต้า
โอ้ย โทรศัพท์ฮ้อนมากพี่น้อง พี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาดูความสวยงามที่ลงเสร็จแล้วนะครับ